ก็คงต้องบอกนะครับว่ายุคนี้ Sport Full Fairing Class หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ที่เปิดตัวมาใหม่นั้นอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่ง จากเดิมความหล่อเท่ในเรื่องของดีไซน์ตัวรถที่สปอร์ตและท่าขับขี่สุดเท่ที่ชวนปวดหลังสุดๆ รวมไปถึงคลัตช์มือที่เป็นเอกลักษณ์ของรถสไตล์นี้ ที่มักจะแลกกับความเมื่อยหรือว่าความลำบากเวลาเจอรถติดหนักๆ ซึ่งในอดีตปัญหาเหล่านี้ไม่เคยกวนใจเลยครับ เพราะว่ามันหล่อเท่ยังไงล่ะแต่ณปัจจุบันนี้กระแสความนิยมของรถสไตล์สปอร์ตแบบนี้มันก็เริ่มจางหายไปครับ และถูกแทนที่ด้วยสกูตเตอร์แสนสบายที่มีความหรูหราหรือมีความสปอร์ตเทียบเท่ากัน แถมยังไม่ต้องปวดหลังหรือไม่ต้องมานั่งกำคลัตช์เอาเป็นว่าตลาดณวันนี้เนี่ยสกูตเตอร์น่าจะครองเมืองเลยก็ว่าได้ และในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ต full fairing คลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ที่ยังทำตลาดอยู่ในไทยณปี สองพันยี่สิบสาม และคันแรกของคลิปนี้ครับ ที่ผมคิดว่าใครๆก็ต้องรู้จัก มันคือเจ้าตลาดของ Sport Full Fairing หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ชื่อของมันก็คือ Yamaha r15 นั่นเอง และณวันนี้นะครับก็คงต้องบอกว่ากระแสของ r15 เบาลงไปเยอะมากครับ ถ้านับไปจากเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยยังมีกระแสปุ้งปั้งหลายๆคนยังอยากจะขับขี่กัน แต่พอมีการเปิดตัว r15 ในเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับที่เปิดตัวพร้อมกับ อาร์ สิบ ห้า เอ็ม นั่นแหละ ซึ่งดูจากทรงเนี่ยมันก็น่าจะกระแสดีใช่ไหม เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็รอคอยอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่พอทำตลาดจริงๆแล้วกลับกลายเป็นว่ากระแสของตัวรถนั้นหดหายไปซะดื้อๆเลย ซึ่งต้นเหตุเนี่ยผมคงไม่โทษกระแสของสกูตเตอร์นะครับที่มาแรงในช่วงปีที่ผ่านๆมา แต่ผมขอโทษสาเหตุหลักในเรื่องของราคาดีกว่าครับ เพราะว่าเจ้า r15 และ อาร์ สิบ ห้า เอ็ม นั้นเปิดราคามาค่อนข้างสูงเลย ถ้าเทียบกับสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ทั่วๆไป แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูจากออปชันต่างๆที่เขายัดมาให้ใน r15 และ อาร์ สิบ ห้า เอ็ม นะครับ ก็คงต้องบอกว่าออปชันเหล่านี้เนี่ยมันเทพกว่าบิ๊กไบค์บางรุ่นซะอีก แต่นั่นแหละครับ รถ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี มันก็ยัง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี อยู่ดี คนไทยเราเนี่ยก็มองในเรื่องของ ซี ซี เป็นหลัก กับราคาเปิดตัวของ r15 Connected ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หรือจะเรียกว่าเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ส่วน r15 เอ็ม นั้นเปิดราคามาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท หรือจะเรียกว่าเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ก็นั่นแหละครับ ราคามันสูงซะขนาดนี้ ใครเห็นก็ต้องหวั่นไหวแน่นอน พอบวกกับกระแสของสกูตเตอร์ที่มาแรงกว่า มันจึงไม่แปลกเลยครับที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ตัดสินใจซื้อเจ้า r15 Connected และ อาร์ สิบ ห้า เอ็ม เลยทำให้ณวันนี้เนี่ยเราอาจจะหา r15 ทั้งสองรุ่นนี้ได้ยากซะหน่อยบนท้องถนนเมืองไทย ขั้นต่อมาครับจากค่าย Honda ครับ และนี่คือ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ Sport Full Fairing Class หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี จากทางค่าย Honda ที่ทำตลาดในไทยมามากกว่า สิบ ปี แต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงหลังๆนี้โดนกระแสของค่ายอื่นตบสกลิ้ง จากลูกเมียหลวงสู่ลูกเมียน้อยในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงการทำตลาดของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมทวงหนี้นะครับ ก็คงต้องบอกว่า ตอนนั้น Honda บ้านเราค่อนข้างดื้อครับ มีการลากขายกันเกิดขึ้น พร้อมกับเปลี่ยนลายเปลี่ยนสีสติกเกอร์ และยังคาดหวังว่ามันจะขายสู้กับ r15 ที่เปิดตัวมาใหม่ได้ แต่กลับกลายเป็นว่ากระแสของ r15 ค่อยๆกลืนกินไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมีการเปิดตัวของ r15 หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วี วี เอ ซึ่งโฉมนี้นี่แหละครับที่ปิดประตูตายของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมทวงหนี้ จนทำให้ Honda นั้นต้องมีการเปิดตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันสิบเก้า หรือที่เรารู้จักกันในโฉมอินโดนีเซียนั่นเอง แต่ก็คงต้องบอกนะครับว่าโฉมอินโดนีเซียเนี่ยเขาเปิดตัวในอินโดตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด แล้ว คนไทยเนี่ยก็เห็นมาตั้งนานแล้วครับ และพอเอารถที่มันไม่ได้ใหม่แบบแกะกล่องมาขายมันก็เลยไม่ได้มีกระแสสักเท่าไหร่ รวมไปถึงการทำ top speed ที่มีการล็อกกล่องเอาไว้เพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาเป็นว่าโฉมนี้เนี่ยก็แป๊กไปตามระเบียบครับ อาจจะมีคนขับขี่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ กลายเป็นว่า r15 ครองเมืองซะอย่างนั้น แต่ด้วยความเป็นเจ้าตลาดครับ ทาง Honda แกก็ไม่ยอมแพ้ เปิดตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมใหม่ล่าสุด อย่างโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่หน้าตาตัวรถนั้นเหมือนกับรุ่นพี่ของมันอย่าง ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ แบบเต็มๆ คือดูยังไงเนี่ยมันก็น่าจะขายดีอย่างแน่นอนใช่ไหม แต่กลับกลายเป็นว่ามันก็ขายไม่ดีอีกครับ แม้ว่าจะมีออปชันหลาย ๆ อย่างที่ใส่เพิ่มเข้ามาจากโฉมปี สองพันสิบเก้า แต่เอาจริง ๆ นะครับสำหรับโฉมนี้เนี่ยเรื่องของเครื่องยนต์ยังเป็นเทคโนโลยีเดิมครับ การทำความเร็วการทำ top speed ยังเหมือนเดิม และบวกกับ biker สายสปอร์ตทั้งหลายที่เริ่มปวดหลังครับ ไปหาสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เหมือนกัน หรือว่าไปหา big scooter มาขับขี่แทน มันก็เลยทำให้กระแสของรถกลุ่มนี้จางไป ซึ่งเจ้า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยมันก็จางเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เลยกลายไปว่ามันจางเข้าไปอีก ก็เลยทำให้หลายๆ คนนั้นแทบจะลืมไปเลยว่า Honda เนี่ยมีรุ่นนี้อยู่ และก่อนที่จะลืมมันไปมากกว่านั้นนะครับ ผมคงต้องบอกว่าในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ทาง Honda เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัว Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น All New Sticker แล้วก็ All New สีล้อแม็กนะครับ จะเรียกว่าสติกเกอร์นิดๆ สีล้อแม็กหน่อยๆ ก็ได้นะครับ แต่สำหรับสีล้อแม็กนั้นก็คงต้องบอกว่ามันหล่ออยู่นะ เพราะว่าเขาให้มาเป็นสีทองนะครับ จากเดิมที่เป็นสีดำเนี่ย มันก็ให้ความโฉบเฉี่ยวและความหล่อเท่มากขึ้นอยู่นะ ส่วนเรื่องของราคานะครับ จากที่ทราบมานะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าแพงกว่าเดิมแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะ ใครที่อยากเป็นสายซิ่งล้อทองเนี่ยก็ไปหาจัดกันได้นะครับสำหรับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ชื่อของมันก็คือ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ Sport Full Fairing หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี จากค่ายคนบ้าที่เรียกได้ว่านอกจากตำนานแล้วก็ยังมีการล่าขายกันเกิดขึ้น โดยรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวพร้อมกับ r15 วี สาม นะครับ หรือ r15 หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วี วี เอ ซึ่งตัวผมนั้นจำได้เพราะว่าเคยไปคร่อมทั้งสองคันในงานมอเตอร์โชว์นะ จากวันนั้นสู่วันนี้เนี่ยก็น่าจะ หกเจ็ด ปีแล้วล่ะ แต่ว่าพี่ซูนั้นก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรกับรุ่นนี้เลย ยังขายรุ่นนี้เหมือนเดิม แถมลวดลายสติกเกอร์สีสันเองเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับ เอาเป็นว่าพี่แกแทบจะไม่มี All New สติกเกอร์ให้เราได้สัมผัสกันเลยดีกว่า สำหรับคนที่ซื้อ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ในช่วงปีที่แล้วหรือปีนี้เนี่ยก็คงต้องบอกว่าเขาเป็นแฟนซูที่แท้จริงนะ เพราะว่าหลายๆคนคงไม่ตัดสินใจซื้อแน่นอนกับรถที่ดูลากขายมาหลายปีนะครับแต่ผมก็ลืมบอกไปนะครับ คนที่ซื้อเนี่ยอาจจะได้โปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าผมจำได้ว่าประมาณช่วงปลายปีที่แล้วหรือว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทาง Suzuki นะครับมีการจัดโปรโมชั่นกับรุ่นนี้นะ รู้สึกว่าลดเงินสดไป หมื่นสองหมื่น บาทได้เลยนะ เอาเป็นว่าคนที่สายประหยัดเนี่ยก็คงจะซื้ออยู่แหละ เพราะว่าเรื่องของประสิทธิภาพตัวรถนั้น คงต้องบอกเลยครับว่า จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ น่าจะแรงที่สุดในกลุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ทำตลาดมาด้วยกันนะครับ ด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง สิบแปดจุดเก้า แรงม้า และตัวรถที่มีน้ำหนักเบากว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่แปลกเลยครับที่มันจะจี๊ดจ๊าดกว่า ส่วนเรื่องของฟังก์ชันเองก็คงต้องบอกครับว่ามันไม่ได้แย่อะไรเลยในยุคที่มันเปิดตัวนั้นฟังก์ชันมันก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ full digital กุญแจ keyless เองก็มีมาให้ รวมไปถึงหน้าตาตัวรถที่ดูสปอร์ตสวยงาม ถ้าเทียบกับคำว่า Suzuki อะนะ มันจึงทำให้ช่วงแรกๆที่รุ่นนี้เปิดตัวนั้นยอดขายถือว่าดีพอสมควร จากที่สัมผัสได้เนี่ยรู้สึกว่ายอดขายมันดีกว่า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมอินโดนีเซียซะอีก แต่นั่นแหละครับ ผมพูดถึงช่วงแรกๆที่มันเปิดตัว แต่ณวันนี้มันคงสวนทางในเรื่องของกระแสความนิยมของรถสกูตเตอร์ที่มีมากในเมืองไทย รวมไปถึงหน้าตาตัวรถของ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ ที่มันไม่ได้มีอะไรใหม่ จึงทำให้ผู้ซื้อนั้นตัดสินใจได้ยากมากๆนะครับ ถ้าหากจะต้องซื้อรุ่นนี้ แถมการตลาดของพี่ซูในช่วงหลังๆนั้นก็คงต้องบอกว่าค่อนข้างแปลกๆด้วยตัวแทนจำหน่ายเองก็ค่อนข้างจะหายาก รวมไปถึงอะไหล่เองเนี่ยมันหายากกว่าในยุคก่อนๆครับ ดังนั้นก็น่าจะมีคนที่รักซูเท่านั้นแหละครับ ที่ซื้อซูในยุคนี้ สุดท้ายนี้ผมก็คงต้องบอกนะครับว่า จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ นั้นแม้ว่าจะไม่ได้มีการโปรโมทหรือว่าการทำตลาดแบบจริงจังในยุคนี้ แต่มันยังมีขายอยู่นะครับ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ต ฟูลแฟริ่ง คลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ